รายการมวยตู้ช่อง เจ็ด เอช ดี วันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถ่ายทอดสดเวลาเดิมนะครับ บ่ายสองโมงครึ่งหรือว่า สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป คู่มวยในรายการวันนี้มีราคาเรท แจ้งให้ทราบนะครับตั้งแต่ราคาเปิดจนกระทั่งถึงราคาปิดเลยนะครับราคาล่าสุดนะครับก่อนที่การลงเสียง ก็มีดังต่อไปนี้ครับ คู่แรกเสือพอเจริญแพทย์กับปาฏิหาริย์หมูปิ้งอร่อยจุงเบย เปิดแรกนะครับอยู่ที่เสือต่อ ห้าสี่ แต่ตอนนี้นะครับล่าสุดเวลาเที่ยงสิบนาที ราคาเสือทะยานไป ห้าสาม เลยครับถือว่าเป็นราคาที่ไหลผิดปกตินะครับก่อให้เกิดกระแสเล่าลือต่างๆมากมาย เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันอีกทีนะครับ มาดูคู่ที่สองก่อน โจโฉสอจุลเสนกับเฉียบขาดปอพงสว่างคู่นี้ราคานิ่งนะครับตั้งแต่เปิดจนถึงล่าสุดเที่ยงสิบนาทียังคงอยู่ที่เฉียบขาดเสมอนะครับเสมอเฉียบขาด ส่วนคู่ที่สามนะครับรองคู่เอก สามสิงห์ปอพีรพัฒน์กับสามเหลี่ยมสามชัยวิเศษสุข คู่นี้ราคาแรกนะครับเปิดที่สามสิงห์ต่อห้าสี่ ล่าสุดครับขยับไปที่สามสิงห์ต่อสิบเอ็ดแปด และคู่เอกครับซื่อสัตย์แปะมีนบุรีกับสายฝนรัตนพานุ เรทเปิดแรกนั้นอยู่ที่ซื่อสัตย์ต่อสิบเก้าล่าสุดครับขยับไปที่ซื่อสัตย์ต่อห้าสี่ ก็ดูจะมีคู่แรกเท่านั้นนะครับที่กระแสนั้นค่อนข้างแรง มวยเด็ดครับทีมงานมวยตู้เราชี้ไปที่คู่ที่สองครับเฉียบขาดพอพงสว่างเป็นมวยเด็ดของทีมงานมวยตู้วันนี้นะครับ มาดูรายละเอียดเรื่องของการชั่งน้ำหนักนะครับ ใครชั่งอย่างไรสภาพมาแบบไหนและทีมงานมวยตู้ ชี้ไปที่ใครนะครับเริ่มจากคู่แรกครับเสือพอเจริญแพทย์กับปาฏิหาริย์หมูปิ้งอร่อยจุงเบย คู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับ เสือมาชั่งที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสี่ ลดน้ำหนักสี่ขีด ส่วนปาฏิหาริย์ครับมาน้ำหนักขาดนะครับมาขาดไปนิดหน่อย มา หนึ่งร้อยหกจุดแปด ครับขาดไปสองขีด ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับจึงมีกระแสในการเล่นเสือชนิดแบบ แทงกันอุตลุดนะครับจนราคาไหลกันมากมาย ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นการปั่นกระแส จากบรรดาเว็บพนันออนไลน์ทั้งหลายแหล่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าจะว่าไปเสือก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายในขณะที่ปาฏิหาริย์นี่อย่างน้อยค่ายหมูปิ้งอร่อยจุงเบยก็รับประกันได้นะครับว่ามวยค่ายนี้ประเภทจะมาตั๋วไม่ดีราคาไม่ดีนี่ไม่น่าเป็นไปได้ครับเพราะว่าทีมงานเขาแข็งแรงนะครับ ตัวเงินตัวเชียร์ก็มีเพียบแล้วทำไมจึงไปปั่นราคา ให้ฝั่งเสือนั้นต่อแพงลิบลิ่วนะครับต่อไปเรื่อยๆต่อจนราคาไหลไปถึงห้าสาม อย่างกับว่าปาฏิหาริย์นั้นตั้งใจจะมามีงานอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งเราไม่เชื่อครับบอกได้เลยว่านี่น่าจะเป็นการปั่นกระแสมากกว่า แล้วดูรูปร่างนะครับหลังจากที่ชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วปาฏิหาริย์น้ำหนักขาดก็จริงนะครับแต่รูปร่างไม่ได้เสียเปรียบตรงไหนเลย รูปร่างสูงยาวครับ สูงยาวสิบกว่าเซนติเมตรนะครับต้องมีแน่ๆ เพราะว่าเสือนั้นออกทรงหนาเตี้ยตันตึบนะครับ และจะว่าไปมวยคู่นี้ฟอร์มการชกหรือว่าฝีมือเหลี่ยมเชิงอะไรกันก็ชัดเจนนะครับ ว่าปาฏิหาริย์ก็ไม่ได้ด้อยกว่าเสือที่ตรงไหนเสือเป็นมวยเตะหนักต่อยแรงครับอาวุธหนัก แต่ปาฏิหาริย์ก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมนะครับสู้ทรหดใช้ได้ เคยชกกันมาแล้วหนหนึ่งเลยนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมที่ลุมพินีไม่นานมานี้เองครับ ก็ไม่ถึงเดือนนะครับ ช่วงปลายปี ซึ่งวันนั้นต่างคนต่างมาแทนนะครับ ต่อยกันในพิกัดปล่อยที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสี่ ซึ่งปาฏิหาริย์ก็เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปสนุกคู่ขี้ ปาฏิหาริย์ชนะนะครับ แต่วันนี้กลับกลายเป็นว่ามวยตัวชนะเป็นรองถึง ห้าสาม ล่าสุด มันจะเป็นไปได้ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นมวยคู่นี้เราไม่เชื่อนะครับมีคงมีข่าวอะไรมาแบบนี้ยิ่งดีเลย มวยตัวชนะนะครับเคยชนะมาแล้วด้วย วันนี้ถึงแม้ว่าจะมาต่อยในพิกัดปกติที่หนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ปาฏิหาริย์ก็ไม่ได้ว่า มาน้ำหนักเสียเปรียบอะไรตรงไหนนะครับรูปร่างนี้ได้เปรียบชัดเจนด้วยซ้ำ แล้วทำไมราคาถึงเป็นรองมากมายลองดูดีกว่าครับลองลองของดูสักทีไอ้มวยประเภทเอาความเชื่อเอาข่าวมาล้อมแบบนี้นะครับดึงให้คนหลงไปเล่นเสือหรือเปล่าแล้วตัวเองก็รอดักกินปาฏิหาริย์นะครับไอ้พวกเว็บพวกนี้แหละครับ รอให้สร้างกระแสให้คน แห่ไปอยู่เสือให้หมดครับแทงเสือเข้ามาเยอะๆแล้วก็ไปโดนปาฏิหาริย์กิน อะไรแบบนั้นหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเราไม่เชื่อครับขอลองของหน่อยครับให้ลองปาฏิหาริย์ยิ่งราคารองเท่ามากเท่าไหร่ยิ่งดีครับ รองแพงๆไปเลยยิ่งแพงเท่าไหร่ยิ่งกำไรค่าน้ำเท่านั้น นะครับ อย่าไปเชื่อครับไอ้พวกประเภทมาสร้างข่าว ขุดบ่อล่อปลาแบบนี้ ลองครับแต่ไม่ต้องเยอะนะครับลองแบบพอซื้อเหมือนซื้อวิชานะครับไว้ลองดูเล่นๆว่าดูซิว่าไอ้ประเภทมวยข่าวแรงแบบนี้มันจะของจริงแค่ไหนนะครับก็ลองพอได้รู้นะครับลองทางฝั่งปาฏิหาริย์ มวยเคยชนะตัวก็โตกว่าใหญ่กว่านะครับแล้วยังทีมงานก็แข็งอย่างหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนี่เขาก็ไม่ธรรมดานะครับแข็งโป๊กดูซิว่ามวยจะมาโดนง่ายๆ แพ้ง่ายๆอย่างที่ราคาเรทออกจริงหรือเปล่า นะครับลองไปเลยครับลองปาฏิหาริย์หมูปิ้งอร่อยจุงเบย ส่วนคู่ที่สองครับคู่นี้เราให้ทีเด็ดเอาไว้ที่เฉียบขาดปอพงสว่าง ในการเจอกับโจโฉสอจุลเสน โจโฉอยู่แดงนะครับเฉียบขาดน้ำเงินเจอกันวันนี้พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ โจโฉสอจุลเสนเดิมก็คือโจโฉทอพรานสี่เก้านะครับ วันนี้มาชั่งน้ำหนักขาดพิกัดไปเจ็ดขีดครับอ่าสี่ขีด มาชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก นะครับขาดไปสี่ขีดเกือบเกือบครึ่งปอนด์ ส่วนเฉียบขาดมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเก้า ครับ ขาดไปหนึ่งขีดต่างคนต่างขาดนะครับขาดกันไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เฉียบขาดรูปร่างจะสูงยาวกว่าเห็นนะครับเป็นมวยลำตัวแบนครับในขณะที่โจโฉนั้นตัวตันตึกนะครับดูล่ำสันกว่า คนหนึ่งได้ยาวคนหนึ่งได้หนานะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกันโดยแบบมวยๆแล้วก็ต้องดูว่าเฉียบขาดได้เปรียบในเรื่องของสัดส่วน คู่นี้นะครับโจโฉเป็นมวยเก๋าประวัติไม่ธรรมดานะครับเคยถูกไล่มาแล้ว สภาพร่างกายวันนี้มาก็ดูว่างันๆนะครับ ไม่รู้ว่าราคาแค่เบียดเบียดเสมอได้ยังไงเพราะฟอร์มการชกโจโฉนี่จะว่าไปก็อยู่ในขั้น อยู่ในขั้นห่วยนะครับ ไม่ค่อยชนะใครเท่าไหร่ สี่ไฟที่ผ่านมาโดน แพ้ซะสามนะครับชนะแค่หนเดียวล่าสุดก็แพ้นาคาพุ่มพันม่วงออกตู้ช่องเจ็ดนี่แหละครับสิบเอ็ดพฤศจิกาที่ผ่านมาถามว่าโจโฉนี่เก่งตรงไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ครั้งหนึ่งก็เคยโดนไล่ลง ในการชกที่เวทีอ้อมน้อยนะครับ ชกกับเอกวีมกรุงเทพธนบุรี โดนไล่ทั้งคู่นะครับ แล้วก็กลับมาก็แพ้ซะมากกว่าชนะอย่างที่ว่า ยังสงสัยวันนี้ราคามายันยันกับเฉียบขาดเลยนะครับ ในขณะที่เฉียบขาดนั้น รายนี้มวยจตุนะครับ มวยขวาฝีมือครบเครื่องครับเก๋าเกม ฟอร์มการชกก็ผัดแพ้ผัดชนะกับเรยาอันสุขุมวิทนะครับตั้งแต่ปีหกสิบนู่น แล้วก็หายเงียบไปก่อนหน้านั้นก็เคยเป็นรองเอ่อเป็นที่สามนะครับมวยรอบปูนเสือนานแล้วนะครับหลายปีแต่เป็นมวยที่ผลุบๆโผล่ๆนะครับ แล้วก็หายไปตั้งแต่ปีหกสิบกลับมาใหม่เมื่อกลางปีหกสิบเอ็ดนะครับกลับมาต่อยสองไฟท์ ที่ลุมพินีหนหนึ่งครับชนะไอยอด ไอ คิว สธนาเพชรแล้วก็ล่าสุดก็มาต่อยช่องเจ็ดสีนะครับชนะคะแนนยอด ไอ คิว สธนาเพชรเท่ากับว่ากลับมาภาคนี้ก็ชนะมาสองไฟต์ติด ก็ดูว่าโชว์ฟอร์มไม่ ก็ยังเก่งนะครับเฉียบขาด ไม่ได้ย่ำแย่หรือเลวร้ายตรงไหน เพียงแต่ว่ามวยชอบถูกถูกโผล่อย่างที่ว่าครับชกมั่งหายมั่ง แต่วันนี้กลับมาแล้วนะครับกลับมาด้วยฟอร์มที่ดีใช้ได้ด้วย เนื้อตัวก็ดีครับวันนี้ ยังสงสัยว่าราคาทำไมถูกจัง นะครับแค่เสมอเอง ก็ดีครับ ก็ถือว่าไม่ต้องต่อให้เปลืองค่าน้ำมาก เล่นเฉียบขาดนะครับร้องเสมอไปก่อนแต่ถ้าไม่มีใครจับด้วยค่อยขยับต่อนะครับอยู่เฉียบขาดเป็นทีเด็ดครับ วันนี้ดูว่าไม่น่าจะมีอะไรในกอไผ่นะครับ ถ้าจะน่ากลัวหน่อยก็ทีมงานของโจโฉเท่านั้นเองนะครับทีมจ่าเสกซึ่งเขาก็มาปั้นราคา มาตั้งราคาปั่นสู้นะครับก็อาจจะมีตรงนี้แหละครับที่น่ากลัว เรื่องของกำแพงราคาทางฝั่งของโจโฉนะครับก็อาจจะมีตัวดันตัวเชียร์ อาจจะแข็งหน่อย แต่ถ้าตัวนักมวยไม่ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับโจโฉธรรมดามากพื้นๆนะครับดูเฉียบขาดว่าดีกว่าแน่นอนนะครับในเรื่องของคุณภาพความเป็นนักมวย อยู่เฉียบขาดครับเล่นเป็นทีเด็ดครับถ้า จับได้ราคาถูกเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น ร้องเสมอไปก่อนนะครับถ้าไม่มีราคาค่อยถ้าไม่มีราคาเสมอค่อยขยับต่อ มาคู่ที่สามครับสามสิงห์ปอพีนภัทรกับสามเหลี่ยมสามชัยวิเศษสุข คู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับสามสิงห์ไฟนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ทำน้ำหนักขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปกติแล้วนี่ต่อยอยู่แค่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ ล่าสุดที่ชกเอาไว้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบหก วันนี้มาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับน้ำหนักเลยไม่เต็มนะครับมาขาดไปหน่อย มา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก นะครับขาดสี่ขีด ในขณะที่สามเหลี่ยมสามชัยวิเศษสุขนะครับมวยเก๋าเดิมก็คือบุญหลายศิษย์นายกจง รายนี้ต่อยน้ำหนักเยอะตลอดนะครับตัวไม่ใหญ่ครับแต่ต่อยน้ำหนักเยอะกว่า ต่อยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับไฟนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเจ้าตัวมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ด ก็ลดเจ็ดขีดนะครับ รูปร่างนี่สามสิงห์จะได้ลอยกว่านะครับดู เพรียวบางแล้วก็สูงยาวกว่าทางด้านสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมก็ไม่ถึงกับหนามากนะครับ แต่ก็ดูบึกบึนกว่าสามสิงห์ สามสิงห์ได้ใหญ่นะครับคู่นี้ แต่น้ำหนักน้อย ในขณะที่ สามเหลี่ยมนี่ตัวเก๋าเลยครับตัวนี้ เก๋าอย่างแรงนะครับประวัติโชคโชนก็เคยโดนไล่มาเหมือนกัน ประเภทหลายคนก็บอกว่าประเภทสู้จริงร้ายมากนะครับ แล้วหลังๆนี่ดูเหมือนว่าจะสู้จริงนะครับเพราะว่าตั้งแต่เปลี่ยนสีเสื้อมาใช้สามชัยวิเศษสุขของเสี่ยอู๊ด เจ้าของหมูยอชื่อดังที่อุบลนะครับตั้งแต่นั้นมานี่ดูเหมือนจะเก่งขึ้นนะครับชนะมาตลอดครับ เจ็ดแปด ไฟไม่แพ้ใครเลย ทำท่าว่าจะกลับมาได้ตังค์ นะครับถ้าตั้งใจจริงนะครับไม่มีอะไรวอกแวก แล้วก็น้ำเลี้ยงดีครับช่วงนี้สามเหลี่ยม ในขณะที่สามสิงห์ เคยทำท่าจะรุ่งนะครับอดีตรองแชมป์มวยรอบปูนเสือหลังจากได้รองแชมป์ฟอร์มทะลุชนะรุ่นพี่มาหลายรายครับแต่พอหลังๆนี่พอขึ้นชั้นมาเจอตัวแข็งนะครับตัวจริง อย่างสิงห์พรัญชัยอย่างนี้นะครับอย่างกล้าศึกเพชรจินดา สามสิงห์ก็ไม่ไหวครับสู้ไม่ไหว เพราะว่าเจอรุ่นพี่กระดูกแข็งระดับสิงห์ระดับกล้าศึกนี่ ไม่ผ่านนะครับสามสิงห์แพ้คะแนนมาสองไฟและล่าสุดครับเจอดาวรุ่งรุ่นราวคราวเดียวกันอย่างเพชรภาคภูมิโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับ ไปต่อยกัน ที่ ลำพูนนะครับก็แพ้คะแนนให้เพชรภาคภูมิมาในไฟล่าสุด ก็แพ้มาสามไฟติดแล้วนะครับ วันนี้มาเจอมวยเก๋าอีกรายหนึ่งประเภทของแข็งโป๊กเหมือนกันอย่างสามเหลี่ยมสามชัยวิเศษสุข เราดูว่าพื้นมวยของสามสิงห์ยังสู้ไม่ได้นะครับ กระดูกการผ่านมวยยังน้อยเกินไปประสบการณ์ ความเก๋านะครับสู้สามเหลี่ยมไม่ได้ขอให้สามเหลี่ยมชกจริงซะอย่างนะครับ สามสิงห์ก็ผ่านยากอีกนะครับวันนี้น่าจะเสร็จอีกเป็นไฟที่สี่ติดต่อกัน เราให้อยู่สามเหลี่ยมนะครับในราคาที่ได้รอง อย่าลืมนะครับวันนี้สามเหลี่ยมรองนะครับรองเพราะว่าราคาเรทเปิดมาสามสิงห์ต่อตอนนี้พุ่งไป สิบเอ็ดแปด นะครับ ราคาเล่นหน้าตู้รองห้าสี่น่าจะมีน่าจะมีติดนะครับ รองนะครับรองสามเหลี่ยมสามชัยวิเศษสุขสามเหมือนกันนะครับแต่อยู่สามเหลี่ยมครับได้เล่นราคารองด้วย รองสามเหลี่ยมดีกว่า และคู่เอกครับซื่อสัตย์แปะมีนบุรีกับสายฝนรัตนพานุนะครับเจอกันหนนี้หนที่สามพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ ซื่อสัตย์ พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับซื่อสัตย์มาชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง ลดสองขีด ส่วนสายฝนมาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดพอดี รูปร่างใกล้เคียงกันนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันชัดเจน สายฝนนั้นเคย แพ้ซื่อสัตย์มาแล้วสองครั้งเลยนะครับ หนแรกนั้นแพ้คะแนนครับและหนหลังสุดนี่ถึงขั้นแพ้น็อกเลย ที่เวทีลุมพินีเดือนมิถุนายนปีที่ผ่านมานะครับ สองหนแล้วนี่แพ้ตลอดหลายคนก็อาจจะคิดว่า สายฝนนี่แพ้เพราะว่าพิกัด บีบเกินไปหรือเปล่า ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้บีบอะไรมากครับวันนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเองนะครับสายฝนเองปกติต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดก็ไม่ได้บีบไม่ได้อะไร หลายคนอาจจะคิดว่าสายฝนเก่งนะครับแต่พูดจริงๆครับว่าเราดูมาตั้งแต่ต้นนี่สายฝนก็ไม่ใช่มวยเก่งอะไรอย่าลืมว่าแชมป์ปูนเสือแต่ละคนนะครับจะว่าไปกระดูกการผ่านมวยไม่เท่าไหร่ครับเป็นมวยใหม่ๆ ที่ถูกดึงเข้ามาต่อยในมวยรอบที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เท่านั้นเองครับมวยรอบดังนะครับคนได้แชมป์ก็เลยดังไปด้วยแต่ถามว่า ความเก่งนะครับหรือว่ากระดูกการผ่านมวยนั้นแต่ละคนแค่ไหน ยังถือว่า อยู่ในระดับ ปฐมเท่านั้นเองนะครับนักมวยแต่ละคนที่ได้แชมป์ปูนเสือยังไม่มีใครเก๋าจริงกระดูกแข็งจริงหรือว่าเก่งจริงสักรายเดียวครับต้องมาอาศัยเวลาในการพัฒนาบ่มเพาะกระดูกกันอีกเยอะนะครับ ก็เหมือนกับสามสิงห์นั่นแหละครับอย่างนั้นสไตล์แบบเดียวกัน สายฝนก็เหมือนกันครับ คือยังไม่ทันจะเก่งนะครับแต่ความดังมันเดินหน้า เดินหน้าเกินความเก่งไป ก็เลยต้องเจอกับมวยแข็งๆตลอดครับสายฝนตั้งแต่ได้แชมป์มาเพราะฉะนั้นสถิติของสายฝนก็แน่นอนครับ แพ้มากกว่าชนะตั้งแต่ได้แชมป์มวยรอบนะครับไม่ค่อยชนะใครครับนานๆจะชนะที ชนะก็ชนะมวยรุ่นราวคราวเดียวกันแต่พอเจอมวยกระดูกแข็งกว่าก็เสร็จทุกทีนะครับ อย่างหลังๆนี่ สายฝนก็แพ้นะครับแพ้เอกวายุมกรุงเทพธนบุรี แพ้เพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือนี่ นี่จะพอๆกันด้วยซ้ำนะครับไม่ถึงไม่ถึงกับเก๋ากว่านะครับเพชรภูไทย กระดูกใกล้เคียงกันกับสายฝนนะครับในไฟล่าสุดสายฝนก็แพ้มา วันนี้มาเจอมวยเก๋านะครับซื่อสัตย์นี่ยังไงก็เก๋ากว่าสายฝนแน่นอน และเคยชนะสายฝนมาแล้วถึงสองครั้งนะครับวันนี้มาเจอกันที่ช่องเจ็ดสีถึงแม้ว่าจะเป็นถิ่นสร้างชื่อ เคยเป็นที่ที่ทำให้สายฝนมีชื่อเสียงขึ้นมาก็ตามแต่ตรงนั้นก็ไม่เกี่ยวกันแล้วครับวันนี้เจอซื่อสัตย์เราก็ดูว่าซื่อสัตย์เก๋ากว่านะครับแกร่งกว่าแล้วก็เป็นนักมวยในทีมงานผู้จัดนะครับแป๊ะมีนบุรีนี่ก็แง่ๆอยู่แล้วครับซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชร ก็มวยค่ายโปรโมเตอร์ก็ซ้อมอยู่ที่นั่นทั้งนั้นนะครับอยู่กับแป๊ะมีนบุรีทั้งทุกคน ส่วนสายฝนนี่ซ้อมอยู่กับ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับก็ไปเป็นทหารมาช่วงหนึ่งด้วยนะครับไปฝึกทหารมาเพิ่งกลับมา ซ้อมที่ค่าย พี เค ไม่นานนะครับ เราก็ดูว่าเป็นมวยไม่ใช่มวย พี เค โดยตรงนะครับเสี่ยแขกอาจจะมาเชียร์แต่แรงเชียร์แรงดันก็อาจจะไม่เท่าไหร่แล้วถามว่าแรงเชียร์แรงดันเสี่ยแขกมาเจอกับมวยป๋าชุน มวยเดียที่ช่องเจ็ดเนี่ยมันถามว่า พลังกำลังภายในของเสี่ยแขกจะใช้ได้ผลสักแค่ไหนเชียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ซื่อสัตย์ดีกว่าแน่ครับเคยชนะมาสองทีนะครับรูปร่างก็ไม่ได้เสียเปรียบ ฟอร์มการชกก็ดูจะขี่ขี่สายฝนด้วยซ้ำ นะครับในราคาที่ต้องต่อ สิบเก้าห้าสี่ ก็น่าต่อนะครับถือเป็นมวยน่าเล่นครับซื่อสัตย์ไม่เด็ดนะครับเด็ดเราให้เฉียบขาด แต่ซื่อสัตย์ก็เป็นมวยน่าเล่นน่าต่อได้ ให้เล่นซื่อสัตย์ครับ ส่วนคู่หลังคู่เอกก็แถมให้อีกสักคู่แล้วกัน หลายอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้ให้นะครับ คู่นี้วันนี้ครับสิงห์ดำสิงห์เอ่อสิงห์สมัยเจอกับพรสวรรค์สอยิ่งเจริญการช่าง สิงห์ดำมาเป็นมวยตัวจริงในรายการนะครับส่วนพรสวรรค์มาเป็นมวยแทน แล้วก็ดูว่าตัวนี้ไม่เท่าไหร่ครับ ไม่ได้ซ้อมกับเสียชุนป๋าชุนนะครับซ้อมอยู่เชียงใหม่ครับพรสวรรค์ตัวนี้ มวยสอยิ่งเจริญการช่างปัจจุบันนี้ก็แยกค่ายไปแล้วนะครับไม่ได้เป็น <coughs> ไม่ได้ซ้อมอยู่กับป๋าชุนเหมือนเดิม วันนี้อยู่สิงห์ดำสิงห์สมัยครับฟอร์มดีกว่านะครับมาชกเอาไว้เห็นฝีมือไม่ธรรมดาครับดีกว่าพรสวรรค์สอยิ่งเจริญการช่างแน่ ทวนอีกครั้งครับรายการมวยตู้ช่องเจ็ด เอช ดี วันนี้คู่แรกนะครับ ลองของครับลองข่าวสวนข่าวดูซะหน่อย นะครับเพราะว่ากระแสเสือนี่ต่อแพงเหลือเกินนะครับห้าสามตอนนี้อาจจะทะลุไปเจ็ดสี่แล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นลองครับลองปาฏิหาริย์มวยตัวใหญ่กว่านะครับสูงยาวกว่าแล้วเคยชนะมาแล้วด้วยทำไมถึงเป็นรองแพงขนาดนั้น ลองกันดูหน่อยครับสวนกระแสดู ลองปาฏิหาริย์นะครับ ส่วนคู่ที่สองครับเล่นทีเด็ดที่เฉียบขาดพอพงสว่างครับร้องเสมอไปก่อน ถ้าจำเป็นต้องต่อก็ต่อครับต่อทีเด็ดนะครับเฉียบขาด แล้วก็มาคู่ที่สามครับรองสามเหลี่ยมสามชัยวิเศษสุขเราดูว่าฝีมือมวยสมองมวยนะครับเหนือกว่าดาวรุ่งที่แพ้มาติดติดกันอย่างสามสิงห์แน่นอน กระดูกดีกว่าเยอะครับสามเหลี่ยม รองครับรองราคาดีด้วยนะครับ ห้าสี่น่าจะมีครับ เรทนั้นเปิดถึง สิบเอ็ดแปด ก็ลองหาราคารองห้าสี่แล้วกัน ไม่ไม่ได้ก็สิบเก้าก็ยังดีครับ รองสามเหลี่ยมนะครับ และคู่เอกครับ ต่อซื่อสัตย์แปะมีนบุรีครับหน้าเล่นหน้าต่อซื่อสัตย์เคยชนะมาแล้วสองทีครับวันนี้ก็ ชกช่องเจ็ดไม่เสียเปรียบตรงไหนเลยครับซื่อสัตย์ราคาต้องต่อนะครับ สิบเก้าห้าสี่ แล้วก็หลังคู่เอกให้เล่นสิงห์ดำสิงห์สมัยขอให้ทุกท่านโชคดีครับวันนี้เล่นมวยช่องเจ็ด ก็รับทรัพย์กันเบ็ดเสร็จสบายกระเป๋าทุกคนสวัสดีครับ